สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม egg one o นะครับ อยู่กันในเกม Fisch นั่นเอง และวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มเหยื่อกันนะครับ อย่างละร้อยกล่อง ซึ่งกล่องเหยื่อที่ผมหามานะครับน่าเป็นกล่องเหยื่อทั้งหมดในเกมแล้วนะครับนะ ถ้าผมไม่เข้าใจผิด เอาละครับ แล้วเรามาเริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะครับ จะเป็นกล่อง common นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะได้ทั้งปลาแล้วก็ได้ทั้งเหยื่อนะครับ เปิดไปแล้วครับร้อยกล่อง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเคครับ ก็ลืมบอกไปนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าแต่ละเหยื่อเนี่ยมันมีค่าความหายากไม่เท่ากันนะครับ เราจะเรียงจากตามนี้เลยนะครับ เขียวฟ้าม่วงน้ำเงินทองนะครับ อ้างอิงจากระดับสีของปลานะครับ ความหายากนะ โอเค ก่อนเลยนะครับว่ากล่องแรกเนี่ยเราได้อะไรบ้าง ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับกล่องที่เป็นกล่องธรรมดานะ ก็ต่อไปก็เป็นกล่องเหยื่อนะครับ เออใช่ เราได้ปลามาด้วยนี่ใช่ไหม นี่ไง เออ งั้นเดี๋ยวผมเอาปลาไปขายแล้วก็นับเงินด้วยดีกว่านะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่กันนะครับ มา กดขาย โอ้ ได้มา สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะขึ้นให้นะครับว่าเราได้กำไรจากกล่องนี้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นกล่องเหยื่อนะครับ มาเปิดกันเลย โอเคนะครับ เหมือนกล่องนี้จะเริ่มได้เหยื่อทองแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ แต่ว่าจะไม่ได้เงินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้นเหยื่อให้ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ จะมีเหยื่อทองอยู่หนึ่งอันนะครับ ก็คือหัวปลานั่นเองนะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะ ส่งเป็นกล่องเหยื่อนะครับ ได้เหยื่อมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าเสียดายตรงที่มันไม่ได้เงินด้วยนะครับ ต่อมาคือกล่องเหยื่อคุณภาพนะครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยหลายช่องบอกว่าให้เอาไปขายนะครับ แล้วก็หลายช่องก็บอกว่าเอาไปทำเป็นเหยื่อดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพอเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็จะมาบอกว่าควรเอาไปเป็นเหยื่อหรือว่าควรเอาไปขายดี มา โอเคนะครับ ก็เช่นเคยเนาะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องเหยื่อนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่ากล่องเหยื่อระดับสูงเนี่ยนะ มันจะให้เหยื่อทองเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งจะมีเหยื่อสีเขียวอันเดียวนะครับ ก็คือแมกกอตนะ อืม ถือว่าดีนะครับ ซึ่งเจ้ากล่องแดงเนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อเบ็ดแม่เหล็กมาตกตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นต้นเกมนะ แล้วก็เอาไปขายนะครับ ส่วนท้ายเกมเนี่ยก็จะเอาไปทำเป็นเหยื่อได้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ อันต่อมานะครับก็คือหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งหินนี้เนี่ยจะได้ทั้งปลาแล้วก็เหยื่อนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหินภูเขาไฟเนี่ยหรือว่าปะการังมันจะได้ของดีกว่ากันนะครับ ผมจะขอเปิดเจ้าหินภูเขาไฟก่อนแล้วกัน โอเคครับ ต่อมาก็มาดูกัน เอ้ยไม่ เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปขาย แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเราได้เหยื่อเท่าไหร่ด้วยนะครับ ว่ามาได้เท่าไหร่ โอ้ เจ็ดพัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราได้เหยื่ออะไรกันมาบ้าง ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเหยื่อพิเศษที่เราได้จากแค่หินภูเขาไฟนะครับ ก็คือถ่านนั่นเองนะครับ ส่วนเหยื่ออย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ มันคุ้มตรงที่เราได้ถ่านนี่แหละนะครับ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกมันเป็นกล่องเหยื่ออันเดียวเนาะที่เราได้ถ่าน ถ้าอยากได้ถ่านก็มาเอานี้ครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เหยื่อเนี่ยเอาอันอื่นดีกว่า เหยื่อสุดท้ายก็คือปะการังนั่นเองนะครับ ซึ่งปะการังเนี่ยเราจะได้ What the fuck ทำเดี๋ยวนะ มัน มันอัปเดตตอนนี้เหรอ มันไม่ใช่สองทุ่มเหรอ เกมเฮ้ย โอเคครับ ก็เข้ามาได้แล้วเนาะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ปลาทั้งหมดมันก็ไม่ได้ลดลงนะของผม แล้วก็ไม่มีที่ใหม่ให้ตกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเกมเขาอัปเดตอะไรนะครับ อาจจะแก้บั๊กนิดหน่อยละมั้งนะครับ โอเค ก็มากับคอนเทนต์เราดีกว่านะ เหยื่อสุดท้ายคือปะการังนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้ทั้งเงิน เหยื่อ แล้วก็ปลานะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นกล่องเหยื่อที่คุ้มที่สุดนะครับ อ๋อ แล้วก็เหมือนจะเป็นกล่องเหยื่อที่แพงที่สุดด้วยมั้งนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ขายนะ <laughs> เปิดเลย บอกเลยว่ารวยจะจัดครับ โอ้โห แหม แล้วก็เอาปลาไปขายเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเหยื่อ ก็เป็นอันสุดท้ายละ กูจะได้จบคลิปสักที ไป ขาย แท้แดโอ้ยแปดพันถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราได้เหยื่ออะไรกันมาบ้างนะครับ โอเคครับ การที่เราเปิดปะการังเนี่ยก็จะได้เหยื่อพิเศษมานะครับ คือปะการังแล้วก็ปะการังน้ำลึกนั่นเองนะครับ ซึ่งจะหาได้แค่ในปะการังเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังได้เงินอีกเป็นมหาศาลเลยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมหรอ คุ้มเรื่องเงินครับ แต่ว่าถ้าเรื่องเหยื่อเนี่ยก็คงจะเป็นกล่องแดงเนาะ คุ้มสุด โอเคครับ สรุปเลยนะ ต้นเกมเนี่ยอยากได้เหยื่อไปซื้อกล่องเหยื่อนะครับที่เกาะแรกนะ กล่องเหยื่อนะไม่ใช่กล่องธรรมดานะครับ แล้วก็กล่องแดงเนี่ยเล่นได้ตั้งแต่กลางเกมถึงท้ายเกมเลยนะครับ แล้วก็ไปขายได้ด้วยเนาะ ส่วนปะการังเนี่ยเป็นเหยื่อที่แพงที่สุดนะครับ ขายได้แพงที่สุดนะ แล้วก็ได้กำไรเยอะที่สุด แล้วก็หินภูเขาไฟเนี่ยเป็นกล่องเหยื่อที่ผมมองว่าไม่คุ้มที่สุดนะครับ อย่าไปหาซื้อ แล้วก็อย่าไปหาตกเอานะ <laughs> อย่าเป็นเหยื่อได้ฐานนะครับ ก็เป็นไงครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครมาใหม่ก็กดซับได้นะครับ บ๊ายบายครับ